สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งนี้พวกเราไปถ่ายนกกันที่บ่อภูผาพล อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกครับ เรามาถึงเราก็เจอกับเจ้าของบ่อแล้วนะครับ เหยี่ยวนกเขาชีคา เขาจะมาเป็นช่วงๆนะครับ มาทีไรนกคนอื่นก็จะเงียบหายสนิทไปเลยนะครับ ถ่ายเขามาแบบบรรยากาศชิลๆเลยครับ เหยี่ยวนกเขาชีคาครับ มาแล้วครับ นกที่เราอยากเจอมานานนะครับ ไม่เคยได้เจอแบบใกล้ๆแบบนี้สักทีนะครับ นกคัดคูหงอนครับ เคยเจอมาไกลๆ ถ่ายรูปไม่เคยได้ ครั้งนี้ประทับใจสุดๆไปเลยครับ เขาลงมากินน้ำ ลงมาโชว์ตัวให้เราได้ถ่ายรูป อยู่นานสองนานเลยครับ เก็บภาพถ่ายเก็บวิดีโอมากันแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลไปเลยครับ แต่วิดีโอนี้เราก็จะเน้นเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ภาพนิ่งเราไม่ได้ลงเลยครับ เราถ่ายวิดีโอกันมาเยอะนะครับ พวกเราได้เจอนกคัดคูหงอน แบบใกล้ชิดใกล้ชิด แบบชิวๆแบบนี้ ดีใจกันไปครับ ถึงอากาศจะร้อนนะครับ แต่ได้เจอนกคัดคูหงอนแบบใกล้ชิดแบบนี้ ก็เย็นใจกันไปเลยครับ เขามาอาบน้ำมาเล่นน้ำมาสะบัดขน เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจสุดๆเลยครับ ตามด้วยนกจับแมลงหลังเขียว ตอนแรกเราคิดว่าเป็นนกจับแมลงคิ้วเหลืองนะครับ แต่น่าจะเป็นนกจับแมลงหลังเขียวนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบครับตัวนี้ครับ นกจับแมลงตะโพกเหลือง ตัวเมียครับ ตัวผู้ไม่ยอมออกมาให้เราถ่ายเลยครับ ได้ตัวเมียกันมาแบบยาวๆเหมือนกันครับ เพราะนกจับแมลงตะโพกเหลืองตัวเมียนี่ครับ เขาก็มาดื่มน้ำมาเล่นน้ำที่บ่ออยู่บ่อยๆเลยครับ เป็นนกประจำบ่ออีกตัวหนึ่งเลยครับ เขามากินน้ำแบบชิลๆ ให้เราได้ถ่ายรูปแบบใกล้ๆ ดีใจกันไปเลยครับ นกกินปีคอแดง เราก็สามารถเจอเขาได้บ่อยๆนะครับ ที่เขตอำเภอเนินมะปรางนะครับ เราเคยเจอเขามาแล้วนะครับ แถวบ้านมุงนะครับ ครั้งนี้มาเจอที่ภูผาพลนะครับ ก็ดีใจสุดๆไปเลยครับ ตามด้วยนกจับแมลงสีน้ำตาลนะครับ เดาเอานะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ สีสันเขาจะใช่สีน้ำตาลไหมครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนกประจำบ่ออีกตัวนะครับ เขาบินไปบินมาโฉบไปโฉบมาให้เราได้ถ่ายรูปคลายเหงานะครับ ตามด้วยฝูงนกกินแมลงอกเหลืองนะครับ กับนกกระจี๊ดนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมาบ่อยนะครับ ให้เราคลายเหงาได้นะครับ มาตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแวบไปแวบมานะครับ แก๊งเขาสามตัวนี่นะครับ มาประจำแน่นอนครับ ใครมาที่นี่รับรองเจอแก๊งนี้แน่นอนครับ นกกินปีอกเหลือง ตัวนี้ก็แวบไปแวบมามาดื่มน้ำเป็นประจำครับ ตามด้วยนกกาแวน เขามากันเป็นฝูงนะครับ แต่ผลัดเปลี่ยนกันลงมากินน้ำนะครับ เขามาพร้อมกับเหยี่ยวชิคานะครับ เลยแวบไปแวบมาไม่กล้าลงเยอะนะครับ ตามด้วยนกจับแมลงอกส้มท้องขาวตัวผู้นะครับ เล่นน้ำแบบชิวๆ เขามาช่วงเย็นๆนะครับ ใกล้มืดนะครับ มาทั้งตัวเมียตัวผู้เลยนะครับ แต่ตัวผู้เล่นน้ำตัวเดียวนะครับ ตัวเมียไม่ได้เล่นน้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปสั้นๆ ครึ่งวันทริปของเรานะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม